โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธอ่า Lambretta นะครับ ตัวนี้เพิ่งจะทำตลาดใหม่ในประเทศไทยนะครับ รู้สึกว่าได้รับความสนใจอย่างมากนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูที่บูธนะ
แกนกลางอะค่ะถึงจะเป็นเหล็ก
ให้ข้อมูลได้ไหมครับ
ได้ค่ะตัวเนี้ยค่ะถึงจะเป็นเหล็ก
ตัว
ตัวนี้ชิ้นชิ้นกลางใช่
ตัวนี้เป็นเหล็ก
ชิ้นกลาง
แล้วด้านข้าง
ด้านข้างจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ค่ะ
เป็นคาร์บอนเลยเหรอครับ
เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เขาเรียกอย่างเงี้ย
เหรอ อืม
อาจจะเป็นแบบวัสดุผสมมากกว่า
ครับ อันนี้มันมีสองรุ่นใช่ไหมครับ
สองรุ่นค่ะเป็น V สองร้อย Special กับหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า
อ๋อ
ตัวนี้เครื่องยนต์ร้อยร้อยยี่สิบสี่ซีซีตัวนี้เครื่องยนต์ร้อยหกสิบแปด
ไอ้รหัสสองร้อยนี่คือเครื่องยนต์ร้อยหกสิบแปด
ใช่
อ๋อ ไม่ได้ไม่ใช่สองร้อยซีซี
เป็นชื่อรุ่นเฉย
อันนี้คือตัวเล็กใช่ไหมครับ
ๆใช่ค่ะเป็นสามสีฟ้าส้มแล้วก็สีขาว
อืม
ตัวใหญ่จะเป็นดำขาวแล้วก็แดงอยู่ด้านหนึ่ง
อืม
ก็จะมีแบบว่าที่ต่างกันก็คือชุดสีนะคะแล้วก็ตัวใหญ่เนี่ยจะได้โช้คคู่หลัง
ครับ
ค่ะแล้วก็เครื่องยนต์ที่ขนาดแตกต่างกัน
วัสดุเหมือนกันไหมครับ
วัสดุเหมือนกัน dimension เดียวกัน
อืม อันนี้ขอดูใต้เบาะได้ไหมครับ
ใต้เบาะตัวนี้เก็บหมวกใบใหญ่ได้หนึ่งใบนะคะเก็บแบบเต็มใบได้หนึ่งใบ
เต็มใบได้เลยใช่ไหมครับอย่างนี้
เต็มใบได้เลยค่ะ
อืม ก็ใหญ่อยู่นะ มือ
ก็
สองคืบ
ใส่เสื้อผ้าสามวันสองคืนได้
แต่ต้อง
เผื่อหนีออกจากบ้าน
อันนี้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณยี่สิบค่ะยี่สิบต้น
ยี่สิบโลลิตร
ประมาณ
อ๋อ ก็เปลืองอยู่นะ
ก็ก็เกิน
เป็นเครื่องคาบูหรือหัวฉีดครับ
ยี่สิบสามเป็นหัวฉีด
หัวฉีดเหรอ อืม
แต่เครื่องมันใหญ่ไงมันเครื่องสองสองเครื่องร้อยหก
ครับ ตัวนี้เป็นเก๊เก็บของเหรอครับ
เป็นเก็บถุงมือแล้วก็ตัวนี้เอาไว้เป็นล็อก engine นะคะเผื่อว่าถ้าสมมติว่าเราจอดรถแล้วก็ล็อกไว้แล้วก็ปิดดึงกุญแจออกถ้าสมมติว่าเขาจะมาไขอย่างเงี้ยก็ไม่ติด ยกเว้นแต่จะงัดเกจออกแล้วแล้วไปเปิด
อ๋อ ตัวนี้จะเป็นเหมือนตัว safety ตัวเครื่องยนต์อีกทีนึง
ใช่ ใช่แล้วก็มี ยู เอส บี อันนี้เสียบชาร์จแบตได้
ยู เอสบี อ๋อ ช่องเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ใส่อันนี้ก็เก็บถุงมือ
อืม นี่ก็เป็นหน้าปัดดิจิตอล
ใช่
ถังน้ำมันกี่ลิตรครับตัวนี้
หกลิตรค่ะ
หกลิตร
ใช้ เก้าห้า โซฮอล์เก้าห้า
อ๋อ
เก้าห้า ได้
แล้วทีนี้หลายคนเขาจะ นึกอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของศูนย์บริการ
ศูนย์บริการตอนนี้เอ่อในกรุงเทพจะมีอยู่ห้าที่ห้าสาขา
ครับ
มีแจ้งวัฒนะนะคะ แจ้งวัฒนะพระรามห้ารามคำแหง เอ่อรังสิตแล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์
อ๋อรังสิตนี่อยู่แถวไหน
ยังคือตัวตรงพิกัดอะยังไม่ทราบ แต่ว่าศูนย์บริการจะสร้างเสร็จภายในสิ้นปีนี้
อ๋อหมายถึงว่าอยู่ในการดำเนินการอยู่
ย่านนั้นใช่ใช่คือกำลังก่อสร้าง
ครับ
เพราะว่าจะต้องรองรับทั้งตัวของเอ่อ ซี เอฟ Moto ด้วยแล้วก็ของ Lambretta ด้วยค่ะ
อ๋อ
จะเป็นเหมือน co-showroom กัน นำเข้าโดยบริษัทเดียวกัน
เข้าบริษัทเดียวกัน
ขอบ
แล้วทีนี้ เรื่องตัวเครื่องเนี่ยครับ
ค่ะ
มันเป็นเครื่องของอะไรนะ
เครื่องอิตาลีเป็นเทคโนโลยีนะแต่ว่า ตัว part ไม่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
อืมไม่แน่ใจ
แต่ประกอบในไทย
ประกอบไทยใช่ไหมพอดีเห็นราคามันมันถูก
มันจุ้มจิ้มมากใช่ไหม เหมือนคืออย่างเอ่อตัวจานเนี้ยค่ะเขาตี
<laughs>
เอ บี เอส ไว้แต่ว่าด้วยความขนาดเนี้ยก็เลยต้องตัดตัดตัว เอ บี เอส ออก
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่มี เอ บี เอส ใช่ไหมครับ
ใช่ไม่มี เอ บี เอส
อ๋อ
ทั้งสองรุ่นเลย
อ๋ออันนี้เป็นโช้ค
แต่จะเป็นโช้คคู่แทน
ปรับระดับได้ใช่ไหมครับมีตรงนี้ ชมไฟหน้า แอล อี ดี รอบคันเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ไฟเลี้ยวอยู่ไหนอะ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงไหนครับ
ไฟเลี้ยวอยู่ข้างใน
อ๋อ เฮ้ยอย่างเงี้ยดีมันเหมือนรถสมัยก่อน แรมไอ้เวสป้าไม่มีไฟเลี้ยวด้วยรถเดิมๆอ่ะ หมายถึงว่ารถสมัยก่อนอ่ะ
อ๋อทำให้มันดูแบบว่ามีดวงเดียว
เออ ถ้าเป็นเวสเวสป้าตัวแบบว่าตัวดั้งเดิมเลยไม่มีไฟเลี้ยว มาชมไฟเลี้ยวนะฮะ พี่เขาอุตส่าห์เปิดให้ดู จะอยู่ในตัวชิ้น ไฟเบรกเลยนะฮะ จะไม่มียื่นออกมา มีเสียงรีเลย์ด้วย ปี๊บปี๊บ
มีเสียงด้วย
เผื่อใครลืมปิด
เหมือนรถตู้
นี่ไง มันจะไม่มีไฟเลี้ยว
อันนี้คือแบบใช้งาน
ครับ เออ นี่แรมแท้นะครับ แรมแท้ตูดจะยาวๆแบบนี้นะครับ ไม่มีไฟเลี้ยว สมัยก่อนเลี้ยวไงวะ
ไม่รู้แม่ง โบกเอา
เลี้ยวไฟเลี้ยวอย่างนี้ เกียร์มือด้วย อืม